เมนูที่ทุกคนมีติดครัวอยู่แล้วนะครับคะน้าปลากระป๋องครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปเล็กน้อยแล้วก็พริกกระเทียมโขลกนะครับ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยครับ ผัดได้ที่แล้วก็ใส่คะน้าลงไปต่อเลยครับ อีก 200 กรัมครับ เราจะผัดคะน้าให้สุกก่อนนะครับ การผัดคะน้านั้นนะครับ ก็อย่าให้สุกเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคะน้าของเราก็จะเหนียวได้นะครับ เอาเขียวๆกรอบๆแล้วก็ คั่วกระทะสะบัดให้ดีๆเลยครับ นี่แหละ คะน้าของเราก็จะได้กรอบลงตัวอย่างนี้เลยครับ คะน้าของเราสุกได้ที่แล้วครับ คราวนี้ก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปได้เลยครับ ใช้วันนี้เป็นปลากระป๋องอยู่2กระป๋องนะครับ ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยครับ น้ำของเขาเนี่ยแหละครับ สร้างรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมขึ้นได้เยอะเลยนะครับ เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับ ผมจะผัดเบาๆไม่ให้เนื้อปลากระป๋องเนี่ยเขาแตกออกหมดนะครับ ให้เป็นชิ้นๆอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกราดกับข้าวสวยอร่อยๆเลยแหละครับ เริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ แล้วก็ตามต่อด้วย ซีอิ๊วขาวอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ บางคนอาจจะเพิ่มเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปก็ได้นะครับ อีกหนึ่งรสชาติเพิ่มเติมขึ้นมาเลยครับ นี่แหละครับ เมนูง่ายๆครับ